นี่พวกเธอทำอะไรกันอยู่นะคนอื่นกำลังซ้อมกันนะโอ้พระเจ้าฉันเครียดจังเลยจะมีกรรมการใช่ไหม
แล้วไดอาน่าสมัครไหม
ไม่
เยี่ยมเลยตอนที่พวกไดอาน่าไม่อยู่เราต้องทำให้กรรมการประทับใจให้ได้เราจะได้ถูกเลือกเป็นนักแสดงนำชายหญิงในงานล่ะแทนพวกนั้นน่ะ
ใช่แล้วงั้นแพทริกเรามาฝึกกัน
ไม่มารุเซียฉันไม่จูบเธอหรอก
ฟังฉันนะแพทริกถ้าเธอไม่จูบเราอดแสดงแน่เพราะอย่างนั้นอย่ามัวแต่โอ้เอ๊แล้วจูบเธอซะ
ก็ได้
เดี๋ยวก่อนยาน่าทำไมให้แพทริกมารูเซียเป็นตัวเอกล่ะทำไมต้องให้จูบด้วยอะอะไรของเธอเนี่ยไลล่าให้พวกเขาจูบจะได้ทำให้กรรมการประทับใจไงล่ะ
เย้ยมารูเซียหยุดจูบได้แล้วปากแฉะหมดแล้วเนี่ย
อืมสวยเราชนะแน่แพทริก
ไลล่าเราต้องซ้อมกันแล้วเราต้องแสดงความสามารถของเรานะแล้วเราจะแสดงอะไรโชว์การแสดงไงอย่าน่าฉันไม่จูบเธอหรอกนะเธอบ้าหรือไงไม่ได้ให้จูบให้ร้องไห้ต่างหากอย่าอย่าน่าชีวิตฉันผาสุกเกินไปที่จะร้องไห้อย่าสุกเกินไปเหรอไม่ร้องเดี๋ยวนี้ร้อง ทุกคนเร็วเข้าใกล้ถึงเวลาแล้วอะทำยังไงดีอะทำยังไงดีมาเชลล่ามาแล้วสุดยอดกรรมการมาแล้ว
แต่น่าเธอได้บทนำน่ะพวกเราต้องจูบกันนะ
ฝันไปเถอะดีมาก
ไม่นะตื่นเต้นชะมัดเลยอ่ะ
พวกเราต้องซ้อมแล้วเหลืออีกสิบห้านาทีเร็วเข้าทุกคนเร็วๆทำให้กรรมการประทับใจด้วยทักษะยืดหยุ่นพูดตามฉันนะ นั่นไงเซเซว่ามาแล้วมาซ้อมกันเถอะ
มาซ้อมกันเถอะ
สาวๆเห็นนี่ไหมฮะ
อ่าฮะ
ไดอาน่าจะเป็นนักแสดงนำของพวกเราพวกเราต้องชนะแน่
ฟังชนะซ้อมกันได้แล้วบทแสดงนำต้องเป็นของพวกเราใช่แล้วมาเชลล่าไม่มองพวกนั้นหรอก เฮ้
เฮ้ย
มีปัญหาเหรอเจ้าพวกห่วยถึงตาพวกเราซ้อมแล้วอะ
กรรมการไม่สนใจพวกเธอหรอกย่ะ
แพทริกจูบมาเลเซียเลยสิคอสเตียสู้สู้คอสเตียสู้สู้คอสเตียสู้สู้
พวกตามฉันมาไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากัน
พวกเราต้องชนะแน่ฝันไปเถอะแพทริกใช่ใช่แล้ว ว้าวเด็ดดวงมากเลยสาวๆ
คิดยังไงถึงได้ใส่เสื้อเหมือนเราฮะแดน่าเธอไม่มีทางชนะเราหรอกนะให้ตายก็ไม่ชนะหรอกอย่า
ให้ตายก็ไม่ชนะหรอก
สาวๆพวกเธอแจ่มมากเราต้องชนะแน่
อย่านะฉันใส่ชุดพวกนี้มาเป็นร้อยรอบแล้วพวกเธอต่างหากที่ก๊อปพวกเราน่ะใจเย็นไดอาน่าเราชนะใสๆอยู่แล้ว
ไม่เห็นได้ไงว่าพวกเราเจ๋งกว่านะทำฉันของขึ้นจนได้นะงั้นดูนี่ซะ
เห็นไหมสาวๆความมั่นหน้าพวกนั้นหายไปแล้วล่ะอ่าฮะ
อาฮะ เอาล่ะพวกเธอใส่เจ้านี่ซะแล้วให้ใส่ตรงไหนล่ะยัดเข้าไปในเสื้อไง
แล้วให้ใส่ตรงไหนล่ะ ใส่ไปเท่าไหร่ล่ะ
ใส่ให้หมดเลย เห็นไหมสาวๆ พวกนั้นทำเป็นมีผงมีแผนไปได้ พวกนายถอดถุงเท้าซะ
อะไรนะ
ถอดถุงเท้า
แล้วเราจะเอาถุงเท้าไปทำอะไร
สาวๆ ยัดเข้าไปเลย
โอเค
โอเค ใช้ไปก็ไม่ช่วยหรอกนะ เราจะชนะด้วยความสามารถของเราเร็วเข้าสาวๆ
ยาน่าเอาถุงเท้าฉันด้วยไหม
ไปกันได้แล้วทุกคน
ถ้าคณะกรรมการที่รักทุกท่าน ผมหวังว่าเราจะหานักแสดงนำชั้นเลิศได้นะที่นี้นะครับ
เริ่มเชิญผู้เข้าประกวดเข้ามาเถอะค่ะดิฉันรอนานเกินไปแล้วนะ
ผู้เข้าประกวดพร้อมแล้วครับ
ดีมาก ฉันดูดีหรือยัง
แจ่มเลย
แล้วฉันล่ะ
เออก็ดูดีอ่ะ นี่ทุกคน ฉันรู้สึกได้เลยว่าเราจะชนะงานนี้แน่นอน
อย่าน่าเธออยากได้น้ำไหม
ฉันไม่เอาน้ำ ฉันจะเอาบทนำ
เราจะชนะในงานนี้
ไม่มี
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 ทาง
ทางหรอก
ทางหรอก
หรอก
ได้เวลาเริ่มแล้วครับ เชิญผู้เข้าประกวดเข้ามาได้เลยครับ ในที่สุดก็เริ่ม
เออไดอาน่า คนไหนเมอร์เชลโล่เหรอ
ชายผมบลอนด์ตรงกลางนั่นไง
เห็นเห็นกันอยู่
แนะนำตัวสิคะเป็นใครมาจากไหน
เร็วสิครับ ผมไม่อยากอยู่นี่แล้ว ผมยังมีงานอื่นที่ต้องทำนะครับ เร็วเข้าหน่อย ผู้หญิงชุดสีชมพู โชว์ความสามารถได้เลยนะครับ
ฮะ เราจะแสดงการเต้นล่ะ พร้อมไหมทุกคน สาม สอง หนึ่ง
ผมเคยเห็นท่านั้นใน TikTok เมื่อปี สองพันสิบแปด มีอย่างอื่นที่ใหม่กว่านี้ไหมครับ
ฉันเครียดสุดๆไปเลย ฉันก็เหมือนกัน
สาวๆไม่ต้องห่วงเห็นไหมกรรมการไม่ชอบพวกนั้นเลย ไม่ใช่โลกพูดมากไปแล้ว
เห็นด้วยเลย เราจะทำยังไงต่อดี แบบนี้เราแย่แน่ๆ เราต้องคิดทำอะไรสักอย่าง นาตาชาเอาเลย โชว์ความสามารถเธอเลย
ฉันร้องไห้เก่งนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนดูเหมือนเธอจะร้องไห้นะ
เหมือนฉันโลหนูร้องไห้ไม่ได้ แต่คุณต้องเลือกพวกเรานะคะ
กิกิไม่เอานะเธอร้องไห้ไม่ได้หรอ นาตาชาจะทำยังไงดีไม่รู้เหมือนกันกรรมการหินมากเลย
ไม่ ได้
คุณรู้อะไรไหมคะ หนูจะพิสูจน์ให้คุณดูว่าคุณต้องการหนูในการเป็นนักแสดงนำในงานนี้ หนูจะโชว์ให้คุณเห็นเองค่ะ ดีมาก ฉันอยากจะบอกเธอเรื่องนี้มานานแล้ว ฉันรักเธอนะ แต่งงานกับฉันนะ
โอ้พระเจ้านี่มันความรัก
มันดีจริงๆ
ยังไม่พอหรอกนะ
หมายความว่ายังไงที่ว่ายังไม่พอน่ะ งั้นแบบนี้ล่ะดีมาก เธอรู้อะไรไหม เราไม่เดทกันแล้ว เราเลิกกัน คอสเตีย ฉันรักเธอ
ดังว่าความรักมาพร้อมกับความเจ็บปวดเสมอ
นี่มันเป็นสิ่งที่เราตามหากันอยู่ชัดๆผมรู้สึกได้เลยเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะครับเมอร์เซโลยังมีผู้เข้าประกวดอยู่อีกนะครับ
แล้วไง คุณยังจะเลือกเราอยู่ไหม
เดี๋ยวสิคอสเตียจะอธิบายเรื่องนี้ยังไง
ใจเย็นดีมาก
เดี๋ยวนี่มันเป็นการแสดงแสดงบ้าบออะไรของนายอ่ะ
ดีมาก คอสเซีย
ฟังหนูนะคะมาเชลโลหนูร้องแรปได้ฟังนะพวกเขาคือพวกเขาพวกเขารักกันปานนกเขาแต่ที่ต้องเลิกราเพราะความเบื่อและความเหงาเธอไม่จริงจังเพราะเรานั้นไม่เข้ากันคุณเข้าใจหนูไหมว่าคุณต้องเลือกฉันถ้าไม่เลือกฉันรับประกันงานของคุณจะต้องพังเพราะงั้นเลือกหนูได้แล้ว
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเอาเท้าคุณลงจากโต๊ะได้แล้วนะครับ
มาเชลโลถ้าคุณเลือกเรางานต้องออกมารุ่งแน่นอนค่ะ
โอเคเข้าใจแล้วจะติดต่อกลับไปนะ
ต่อไป พวกเราฉันคุยกับพวกเขาเมื่อตะกี้แล้วเขาต้องเลือกพวกเราแน่ฉันรู้สึกได้เลยล่ะ เยี่ยมไปเล
เยี่ยมเลย
ย
ต่อไปในนี้เขียนว่าเป็นแบดแก๊ง พวกเขาเป็นใครนะให้เขาเข้ามา
คนคนไหนที่ชื่อว่าเมอร์เชลโลบอกพวกเรามานะ
พวกเขาแปลกๆนะที่ไม่รู้จักคุณเลยอะไม่แปลกหรอกผมเองครับ
ฝากนะคะเมอร์เชลโลเราจะแสดงความสามารถสุดอลังการให้พวกคุณได้ดูกันเป็นขวัญตา
แสดงเลย
แสดงเลย
หนึ่งสองสามลุยเลย มารูเซียแพทริกโชว์พิเศษ
มารูเซียนี่เธอจะเอาจริงงั้นเหรอเนี่ย
แพทริกมีแค่นายเท่านั้นแหละที่เล่นบทนี้ได้นะ
ก็ได้ก็ได้
อันนี้แพทริก หยุดเลยนะ
หยุดเลยนะ
มารูเซีย
ไม่เลวเลยนะ
นี่มันเต็มไปด้วย passion แต่ก็ไม่เจอรักแท้เลยนะ
สวยแล้วพวกเขาเล่นเหมือนกับเราเป๊ะเลย
แน่นอนไดอาน่าพวกนั้นดันเห็นการซ้อมของพวกเรานะสิ
สาวๆแต่พวกนั้นไม่ได้แรปเหมือนกับฉันเลยนะ
คอสเตียฉันไม่ให้อภัยนายแน่เธอด้วยไดอาน่าฉันจะไม่สนใจเธอแล้วฉันจะซื้อรถคันใหม่แล้วก็จะไม่ให้เธอนั่งด้วย
ใจเย็นๆดีมากเราจะเสียโอกาสทั้งหมดก็เพราะนายคนเดียวเลยนะ
ใช่แล้ว
ใช่แล้ว
พวกเราได้เห็นกันจนหมดแล้วและเราก็จะเลือกกลุ่มที่ดีที่สุด
พวกเธอทำได้เยี่ยมมากจริงๆได้ยินที่เขาพูดไหมเขาชอบการจูบของฉัน
มารูเซียนะแค่การแสดง
พวกเราต้องแสดงอะไรให้มากกว่านี้รู้อะไรไหมคะว่าเราสามารถแสดงอะไรได้อีกเดี๋ยวพวกเราโชว์ให้ดู พวกเธอมานั่งขวางทางอะไรตรงนี้กันฮะ
อะไร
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 นะ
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 โอ้พระเจ้าพระเจ้าช่วยนั่นไงที่พวกเราต้องการน่ะพวกเขาได้อ่านบทมาก่อนหรือเปล่าเนี่ย
ประทับใจมากพวกเขาเหมาะที่จะแสดงโชว์ของพวกเรา
เราต่างหากที่จะชนะเรามันสุดยอด
เราต้องหาที่ต้องชนะเรามันสุดยอดฉันเจ๋งกว่านายตั้งเยอะ
ฮะ คอสเตียฉันไม่เคยกลัวนายหรอกนะ
แพทริกที่นายจูบกับมารูเซียหน้าแหวะมาก
เธอลอกพวกเราเธอทำตามพวกเราทุกอย่างเลย
นี่ฉันโง่ดูเงาตัวเองบ้างไหมเนี่ย
อะไรเล็กน้อยเองอะเราใหญ่ที่สุดที่นี่นะพวกเราต้องได้บทนักแสดงนำของงานนี้อะยายเฉ่ำเอ้ย
และฉากจูบฉันกับลูเซียก็เป็นฉากหลักด้วยอะ
แน่นอนจะแพทริกฉันว่าพวกเราต้องการพวกเขาทั้งหมดนะคะ
คิตตี้เราเอาเขาทั้งหมดไม่ได้นะครับไม่เพราะเขาเหมาะกับโชว์ของเรามาก
ฉันต่างหากที่จะชนะฉันต่างหากฉันสิยะฉันต่างหากไม่ทันฉันยะ
นะ ฉัน
คอยดูนะไดอาน่า พวกเราจะชนะงานนี้
เราต่างหากที่จะชนะน่ะ พวกกรรมการจะกลับแล้ว ทุกคนถ้าเธอเลือกพวกเรากู๊ดแก๊งอย่าลืมที่จะกดไลค์วิดีโอนี้ด้วยนะ
แล้วเราล่ะ dislike เหรอ ไม่กดไลค์ให้พวกเราด้วย
ไม่พวกเราต้องการมากกว่า
เราก็ต้องการเหมือนกันนะ
เอาล่ะถ้าชอบทั้งสองแก๊งก็กด subscribe ช่องนี้อย่าลืมที่จะกดกระดิ่งด้วยนะบ๊ายบายนะทุกคน
หยุดพวกเรามีประกาศสำคัญที่จะบอก
เงียบเงียบ มันยังไม่จบนะ
ประกาศสำคัญเหรอ
เราไปมาหลายโรงเรียนแล้ว และก็เจอนักแสดงหลายคน
แต่พวกเธอทำให้เราประทับใจ
ได้ยินไหมเขาหมายถึงเรานะพวกเราแน่นอน
พวกเราต่างหากเลยยะ
พวกเราเยอะพวกเราเยอะ
พวกเรา
หยุด เราตัดสินใจได้แล้ว และนั่นก็คือ
พวกเธอทุกคนได้แสดงในสิ่งที่โชว์ของพวกเราต้องการพอดี ใครล่ะที่แสดงตรงเราหรือเขาบอกตรงๆเลยค่ะ
บอกเราเถอะ
เร็วเข้าสิ
แก๊งของพวกเธอทั้งหมดดีมากเราจะพาพวกเธอทั้งหมดไปฮอลลีวูดกัน
เย้ วู้วู้ กด subscribe ช่องนี้พร้อมกดไลค์ให้วิดีโอนี้แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งและบายทุกคนเราจะไปฮอลลีวูดล่ะ